สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพต่างบ้านกับผมในนามก้องบริษัททีพีไอนะครับวันนี้เชียงหญิงตัวจริงกับพี่น้องครับนี่คือเกษตรกรตัวจริงนะครับ ปีบุญลือกับเจอจริงก้องตันเจอได้กับปี
บุญลือที่นุ่น
ซี่หนุนนะครับโยได้กับตัวนี้ก็อย่าบานนะครับ
บ้านนักขั้นตำบลจะม่วงอำเภอขนุนจังหวัดปัตตานี
อ่ากับปีบุญลือกับที่ปีได้ปลูกนั่นก็คือปาล์มนะ
โอ้ปามผมโรยเลย
อ่าโรยเลยนะ
โรยโรยโรย
ปาล์มกี่รายกับปีบุญลือ
ปามมันที่บ้านอะไร
สิบห้ารายกับตึ้งปีบุญลือกับอ่าตอนแรกกันได้ข้าวว่าตันใจย่ออื่นอยู่นะ
เออเงี้ยเออเนี่ย
ตึ้งพอมาใจกล้องบอยทัด
แต่มันได้ดีเลย
พอใจกล้องทีพีไอรู้สึกว่า
มันนะ
ปัดพื้นมั่งกับพี่น้อง
โอ้ มันได้ดีกว่านู้น
ปัดพื้นกับที่ได้ดีกับมันได้ดี
ที่มันได้ดีกว่าเราก็ไม่รู้กันว่าไม่ดีมากหรือ
กับ
ที่ว่านี่บอกว่าช่วยปุยนี่
ลูกดอกนะลูกดอก
ลูกดก
ลูกกล้วย
ตึง ตึงลูกช่วยลูกอ้ำ
น้ำหนักดีไหมครับ
ลูกพง
ลูกป้องนะครับพี่น้องลูกป้องพี่น้องว่านี่ครับทั่วประเทศไทยนะครับได้ยินก็เราอยู่นะครับเสียงจริงตรงนี้คือปีบุญลือก็มีส่วนยะส่วนปาล์มนะครับ
ฮะ แล้วโอ้ตา แล้วลูกคิดว่าเด็กรู้รีบนี่
อ่า
ที่ว่าที่อายุลูกพงเม็ด
ครับซึ่งพี่บุญลือครับอยากบอกเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่าไอ้ใจปุ๋ยทีพีไอนะครับนะ
การ
อ่า
ถ้าเคยใจใจผมก็เห็นแน่นะไหมอีก
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
นะ
อ่าเรื่องนี้พี่บุญลือใจรอบซ่องนะพี่บุญลือนะ
ใจโรบโรคแล้วนี่
รอบซ่องเลยกับพี่น้องฟังกันนี้นะครับ
เราว่าไอ้โรบแรงมันได้พ้นเร็ว
อ่า
ที่พวกว่ามารบเราเราต้องไว้น้อย
อ่าครับนี่นี่คือเสียงจริงตัวจริงกับพี่น้องครับนี่คือ
ต้องวันนี้ดื่ม นะ
ปีบุญลือนะครับ
กับ
เกษตรกรนะครับสามารถสอบถามได้ปีบุญลือครับควักครับพี่น้องเกษตรกรตัวไทยเบอร์ตัวกล้องตันเบอร์ได้ครับ
การ ชูนกซ้ำ
อ่าครับ
ชูนกซ้ำกับชู ชูนกซ้ำชูนกซ้ำซ้ำเก่าเดียว
อ่ากับพี่น้องครับ
แล้วก็เบือโค้งผมเลยแกว่า
ครับ
ถึงนี้แต่ว่าเล่งเร็วแล้วก็ก็มาตามลุยไม่แล้วนี่แต่ว่าผมใจ
ครับ
ปุ๋ยเลย
อ่า
แต่ผมยังไม่โตบอก
ครับ เป็นปลอดใจแต่ว่ามันเดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนจะได้เอาไปใช้หลายๆคนนะพี่น้องนะ
มันไม่ใหญ่
อ่าครับ
นี่กลัวว่ากลัวเบื่อว่าเราแต่โลก
เออครับครับครับโอเค
นะ
อ้าวก็คุณมากับพี่น้องทางบ้านนะครับได้ยินเสียงนี้แหละก็คือพี่บุญลือนะครับที่จริงแล้วท่านเป็นปอกากายหมู่ด้วยนะครับในตลาดควนขนุนนะครับอ่าอ่าผู้อ่าที่พี่น้องได้ฟังทางบ้านก็ดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเสียงจริงตัวจริงนี่คือพี่บุญลือครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ